นี่คือต้า1000%นะครับผม
เดี๋ยวว่าหอดฐาน ตรัง
ไป แน่เอาทั้งเขา
ครับว่าหันหอดนี่แล้วหันขาเกือบ ให้อยู่หอดฐานก่อน ฮะ บักส่วงทางโค้งมันขึ้นนะ เจ้าที่จับหัวเลยเจ้า ไปขึ้นไปขึ้น อ้าวไป
กับทางที่เมืองของอเฉลิมพล เป็นบั้งไฟที่จะทำการเป็นบั้งต่อไป ต่อจากทีมงานอเฉลิมพล เป็นหน้าที่ของ เฮียน้องกองชุมพูน หลังจากนั้น ต้า1000%ทะยานออกจากฐานนครกัน เฮียน้องทะยานออกจากฐานเป็นซุปเปอร์เฮง88นะรับทราบ
มองไปที่เลข800นะครับ
มองไปที่เลข800 เอาคือกันเนาะ
พักพวกสังเวียนนี่ ตัวเดียวกัน
จุดเกียร์กับ
ก็ได้ ลบขอเรื่องขึ้นพี่ครับพี่
กับทีมงานท่านสุดท้ายกำลังเช็คความเรียบร้อย เรื่องจตุปัจจัยการตลาดแจ้งด้วย
บางมันขึ้นที่ร้อย
กับท่านด้วยทั้งหมดทั้งมวลไป ไอ้ด้วยไปคุยกันครับเทปปากให้คอยได้ไหม นี่เงิน20,000ไอ้เนี่ยเงิน20,000น่ะไม่ไปเปิดไหม อ่ะบอก สู่เลขไหน เอส สู่เลขไหนเพิ่นบอกเพิ่นถาม
13 13 10นะครับ
10 30รวย10 30เพิ่นบอกว่า24ได้บ่
24เอามา
บังไฟบังนี้ ขึ้นสูงสูงสูง กับทางเฮียน้องสังลุยระวังเด้อพอเฮียแหลมปล่อยหน่อยได้บ้าน กับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านขออนุญาตไปไฟ ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน ต้า1000%จงโชคดี3 2 1ไป มันเขาไปอย่างไรครับผม จากพ่อใหญ่สิไว้จังใดในบ้าน นะเบิ่งกันไปท่าน ไหล เบนเบียด นะ50นะครับติดเรียบร้อย
มาเบิ่งข้อครับผม ข้อสุดยอดเลยครับ
ไหลออกมาเด้อไหลออกมาเด้อ กับยังเผายังดันนะครับ โอเค เบิ่งแน่ล่ะ มันเป็นโหบที่ลีเลิงลีเลิงอยู่
เปิดเรียบร้อยอยู่เลยบ้านนี่ อยู่จริงๆเลย
ร้อยผ่านไป ไอ้หนูเดะแดะ แจ้งพี่บอกน้องหางดี บ้านเขาพาจุดลงทงเจ้าของจุดเขาป่า อ่ะกลับมาเด้อลูกเอ้ย เมบดีขวางดีลีลาการลุงมันเป็นเดาะแดะเดาะแดะ นะเบิ่งกันไปเรื่อยๆกดตั้งใจไปไม่ไปไหล ลงบอกไกลนะครับตามที่เบิ่ง องศา
เบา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  หมุนใส่หัว
กับทาง เตี้ยหมวกลายเอาน้ำมาให้เพิ่นได้จักขวดเลยเด้อละเตี้ยหมวกลาย
รุ่นมองหันละ รุ่นกันมองหันละ เหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบ230โล
หาพี่หาน้อง เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ
แม่นบ่ โอ้โห
ไล่บางๆ4 นาทีผ่านไป
อีก200อีก200สบายสบายปีศาจหางนะครับ ลำโตสอหางแอดครับ ลำโตสอหางแอด ลำโตสอแต่หางอันแอด
หางแอดเป็นแบบนั้นล่ะ มันจะขาดลอยกลางอากาศ
บ่ได้ปวดหัวดอกกรรมการนั่น
ส่งสิ
บ่ปวดหัวครับบ่ปวดหัว เพราะว่าเฮ็ดมาให้บ่ปวดหัวน่ะนะ
เป็นน้องหางอยู่ช่องขาวเด้อ
เฮ็ดให้มาบ่ปวดหัวเฮ็ดให้มาบ่ปวดหัว
ตอนนี้270แล้ว
นั่นป่าขาวแจ่มแจ่มกู
ขาวแจ่มแจ่มขาวใสใส
80แล้ว
สุดยอดของน้ำหาง สบายใจตอนนี้80แล้ว
ของเงินยืม
ครับ80 90กับไปตอนนี้ที่400นะครับ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนนั่น
ให้ความสนใจแล้วนะครับ
90กันเบิ่ง
นี่ในตอนนี้330นะครับ
กินเลยเหรอเฮ้ยสบาย
ก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าเบิ่งน้ำ
จากบั้งไฟบางนี้ผ่าน400ทางตา1000% 4รวมทั้งคุณ5,000 บาทนะครับ ขอให้ยกไฟหมุนตีเป็นมันก็แค่เบาๆ แจ้งพี่บอกน้อง400บ่แตะปลายไม้
สบายส
บอกท่านนะครับ แล้วก็บั้งไฟบางนี้ชนหางครับ ซุปเปอร์เฮง88คอยยกคอยหมุน คอยหมุนคอยเคลื่อน
ฟังยาวๆนะครับคลิปนี้
70ผ่านไปจากหันลงมา กะยังบ่ท่วมเก้านะครับบ่แตะปลายไม้ท่าน ทาง400ทอไหนนะครับสี่มอบให้ครับสีหมงนะครับเป็นผู้ให้
เป็นขาวๆ โอ้โหต้องเลย
เห็นบ่
หมูผมไปข้างนอกเปิดสบาย
405คะแนนผ่านไป ตามที่บอกนะครับ จากหันการขึ้นลูกครับ สีหมงนะครับจะเป็นผู้มอบ ดุหางต้นหาง
นั่งกันดูครับนั่งกันดูครับ เดี๋ยวเอาบังดู ตามลงมา เออ 435
ตา1000%นะครับผม 435 นะครับ
ใครยิ้มเปื่อยแล้ว